ในที่สุดก็ได้ฤกษ์ดีจัดงานเปิดตัวรอบกาล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับภาพยนตร์รักโรแมนติกหวานซึ้งสุดอบอุ่นนะคะเพราะรักต้องมี Why We Love ของค่ายบลูแซมพิคเจอร์นะคะค่ายหนังน้องใหม่ที่อำนวยการสร้างโดยเจ๊ใหญ่นะคะคุณณัฐธนาวรรณ ที่กำกับภาพยนตร์โดยคุณสำรวยรักชาตินะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีเหล่านักแสดงนำนะคะหนุ่มเข้มหัสวีร์สาวลินมาลินนะคะและก็อีกมากมายเข้าร่วมงานณเมเจอร์รัชโยธินซีนีเพล็กซ์
เอ่อความรู้สึกในวันนี้นะคะเป็นความเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจนะคะที่เราเดินมาถึงณจุดนี้แล้วนะคะ ก็เหลืออีกแค่อึดใจเดียวเองนะคะ ที่ทุกคนจะได้ชมร่วมกันนะคะ ทุกช่วงเวลานะคะมันคือความสุขที่เรารอคอยนะคะ เพราะเราทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหัวใจของเราเองนะคะ แล้วเราก็ส่งต่อให้กับเอ่อท่านผู้กำกับนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะ เพราะเราได้ทำความรู้จักมาแล้วนะคะว่าความรักเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งความรักมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ก็โจทย์ในนั้นนะคะก็คืออยู่ที่ท่านผู้นี้เลยค่ะ
การทำละครมาทำหนัง เราก็ตั้งใจเต็มที่ครับ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าละครกับหนังเป็นประมาณไหน เราตั้งใจเต็มที่ครับผม
เดี๋ยวพัชรพรพงษ์สุวรรณค่ะ
ครับกิมจุ้ยเอื้อกูลพิชาวัฒนกิจครับ
ก็ จริงๆ สนุกมากๆค่ะ เพราะว่าทุกๆคนแบบใจดีมาก พี่รวยก็ใจดีมาก พี่เข้มก็ใจดีแต่หน้าดุไปนิดนึงค่ะ ส่วนพี่หลินน่ารักมากๆ
สำหรับผมก็ พี่เข้มกับพี่หลินเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก พี่เข้มก็จะสอนเรื่องการแสดงกับผมบ่อยๆเนาะส่วนพี่หลินก็จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเป็นคนที่น่ารักมากใจดีและยิ้มกับทุกคน ส่วนพี่สำรวยก็จะเป็นเอ่อเป็นผู้กำกับที่ใจดีจะคอยบอกคอยสอนในทุกๆจุดตลอดเงี้ยครับ
ก็ดีใจนะคะที่เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ ได้พี่รวยมาเป็นผู้กำกับแล้วก็เจอเจ๊ใหญ่เพราะว่าจริงๆถ้าเราแบบเปิดมาแล้วเจอทีมงานโหดๆเลยอาจจะกลัวมากๆแต่ว่าด้วยความที่ทีมงานทุกคนอะใจดีกับหลินมากๆหลินก็เลยรู้สึกว่าหลินชอบการแสดงมากขึ้นเพราะว่าเรื่อง ไม่ได้กดดันที่ character ค่ะแต่ว่ากดดันตัวเองมากกว่าเพราะว่าเป็นเรื่อง เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยค่ะกดดันเรื่องการแสดงจริงๆก็คาดหวังอย่างเดียวเลยขอแค่เอ่อเล่นไม่แข็งก็พอแล้ว เพราะว่า เราก็ยังไม่ไม่ค่อยได้ดูการแสดงของตัวเองเท่าไรว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะก็ขอให้ทุกอย่างออกมาโดยรวมดีค่ะ
สนุกครับบรรยากาศกองดีครับ แล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรที่ทำออกมาแล้วมันร่วมสมัยมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้วัยรุ่นหรือว่าทุกๆวัยหรือคนที่กำลังมองภาพในเรื่องของการมีครอบครัว ในเรื่องของการที่ไม่อยากมีลูกเนี่ยเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองลองมา สัมผัสกับภาพยนตร์ใหม่ๆที่เราที่เราได้ตั้งใจทำ กันทุกคนผมเป็นพระเอกของทุกคนเลยอ่ะ คนแรกของทุกคนเลยก็ก็ก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับหลินก็ถือว่าเรา พอเราได้ร่วมทำงาน กันไปเรื่อยๆแล้วมันมีความเรียวอยู่ในตัวของหลินมันก็ทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย สปอร์ตครับใจถึงแน่ๆ คือของกินไม่เคยขาดเจ๊ใหญ่คอย support แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นค่ายแรกในเรื่องแรกด้วยใช่ไหมครับในการทำถือว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆก็ผมก็เป็นหนึ่งในส่วนส่วนแบบส่วนหนึ่งในในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย เจ๊ใหญ่ใจดีครับเจ๊ใหญ่รวยน่ารักครับเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นเด็กตลอดเวลาเขาแบบไม่ยอมที่จะมีอายุอะไร ในเรื่องของการทำงานถือว่าใส่รายละเอียดในตัวละครได้ดีมากๆ
อ่าอยากฝากภาพยนตร์เรื่องนะคะ เพราะรักต้องมี Why We Love นะคะ ให้กับอ่าทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังคิดกำลังตรึกตรองดูว่าความรักคืออะไรนะคะ จะบอกว่าให้ไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะคะ เพราะเพราะน้องๆทุกคนนะคะถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะคะ อย่าลืม ไปรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ เตรียมพบกับภาพยนตร์นะคะ เพราะรักต้องมี Why We Love หนังรักโรแมนติกนะคะที่จะสร้างความอบอุ่นในหัวใจ และเติมเต็มส่วนที่ขาดไปพร้อมกับเขาและเธอนะคะได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์ บอกเลยว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชม